เอาละฮะรางวัลต่อไปเป็นรางวัลรองชนะเลิศ สิบห้า ปีหญิงครับได้ครองถ้วยเกียรติยศพร้อมทุนการศึกษา สามพัน บาทและเกียรติบัตร ทีมรองชนะเลิศ สิบห้า ปีหญิงได้แก่ โรงเรียนบ้านหนองปลาดุกจังหวัดนครพนมครับ นี่แหละฮะต้องโชว์ความฟิตอย่างนี้ฮะวิ่งไปฮะวิ่งไปอย่างนี้เออให้มันแบบว่ากระตือรือร้นในการรับรางวัลนิดหนึ่งนะฮะเราได้รางวัลนะอ่าอย่างนี้อย่างนี้ต้องอย่างนี้อย่าง